แล้วก็มาถึงทาง ที่จะเข้าไปหนองยะป้องแล้วก็แก่งกระจานซึ่งทริป สยามน้ำดื่ม ชวนปั่นมาแก่งกระจาน เมื่อเมื่อเดือนที่แล้วนะ มาถึงตรงนี้ก็หนึ่งร้อยสิบสอง กับจุดเจ็ดสิบ ครับหนึ่งร้อยสิบสองกิโลเมตรกับ จุดเจ็ดสิบเมตร นะมาต่อกัน วันนี้มาทริปกา ทิชา สมาคมจักรยานแห่งประเทศไทยเพื่อสุขภาพแห่งประเทศไทย ปั่นมาบริจาค จักรยานให้น้อง ที่ เขาสามร้อยยอดสามร้อยยอดนะ ออกมาตั้งแต่เช้า มาประมาณแปดโมงครึ่งออกมาประมาณจากที่โลตัส พระรามสอง แปดโมงครึ่งนะ มาแวะกินข้าวที่ปตทใหญ่ปตทใหญ่สุดนะเลี้ยวจากวังมะนาวมาสี่กิโล แล้วก็แวะละหมาดด้วยอะไรด้วยก็ เดี๋ยววันนี้จะไปพักที่ ต้นตาลรีสอร์ท ไปนี่ไปจะจาก จากนี้ไปประมาณอีกสิบห้าโลนะประมาณ เพราะจะเข้าเพชรนี่ประมาณสิบโล แล้ววันนี้ลมค่อนข้างแรงนะผ่านมา ยิ่งช่วงตรงนี้ ลมเข้าหาตัว หนักเลยฮะ หลังจาก แวะถือศีลอาพักถือศีลมาเดือนหนึ่งเต็มๆตั้งแต่เดือน ที่แล้วนะฮะจนถึง ว่าวันพุธก็ถืออ่าวันพฤหัส ก็ได้ หมดเดือน รอมฎอนไป วันนี้ก็มาปั่นเลย ก็ยังไหวอยู่นะถึงจะไม่ปั่นมาเป็นเดือนเดือนกว่าๆฝนก็ยังไม่ตกครับ คิดว่าฝนจะตกเมื่อเช้า เมื่อตอนกลางคืน ได้ตกไปแล้ว ครับดีไม่เละเทะฮะ กลุ่มข้างหน้าไปแล้วตะกี้แวะแปะยางก็เลย เสียเวลาไปนิดหน่อย ไปสักยี่สิบนาทีฮะ เสียงลมจะแรงมากครับช่วงนี้ เป็นวันพัก อ่าวิหยุดยาวอีก ช่วงหนึ่งเพราะเป็นวันแม่วันที่สิบสองสิงหา คือวันจันทร์นะ ก็เลยวันนี้จะแพะที่ต้นตาลแล้วพรุ่งนี้ถึงจะเข้าไปที่สามร้อยยอดอีกทีหนึ่ง อีกวันละร้อยกว่ากิโลก็โอเคครับไม่ ไม่ลำบากเท่าไหร่ ฝั่งนู้นมี outlet นะ เอฟ เอ็น Factory Outlet แล้วนี่มีขากลับนี่มีเอาเลทเยอะฮะ ด้านฝั่งแก่งกระจานน่าจะมีฝนตกครับเห็นเมฆครึ้มๆนะ เพชรบุรีอีกสิบเอ็ดกิโลครับจากนี้ไป สองข้างทางก็เป็น ต้นสักออกดอก สะพรั่งเลยครับ หลุม เข้ามาถึงตรงนี้ก็หนึ่งร้อยสิบห้ากิโลเมตรกับสามสิบห้าเมตร ซึ่งขากลับฝั่งนู้นจะเป็นเพชรปิ่นแก้วที่เป็น แม่กิมไลท์เพชรปิ่นแก้วนะฮะ ที่เป็น อ่าที่ขายของที่ระลึกนะ เป็นโอท็อป ของที่ระลึกประจำประจำจังหวัดเพชรบุรีที่ชื่อดังอีกที่หนึ่งที่ ขากลับจะต้องแวะกันส่วนมากนะครับ ครับเบอร์นี้ก็เป็นสายสี่ที่ลงไปสู่ใต้เลย เป็นถนนเพชรเกษมนะที่เราคนเพชรเกษม วัดจาก ที่วงเวียนใหญ่มาเลยนะครับ มาจนถึงตรงนี้ ทางค่อนข้างดีนะครับเพราะว่า ได้ปรับปรุงใหม่ฮะเท กว้างขึ้นเยอะฮะเป็นหกเลนไปกลับ นะครับ ข้างละสามเลนมีเลนกลางแล้วมีเลนข้างอีกฮะ ทำให้สะดวก ครับถ้าวัดจาก อันนั้นก็ หนึ่งร้อยสิบห้ากิโลเมตรนะวัดจาก วงเวียนใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีจุดกลับรถอย่างเงี้ยฮะประจำที่ผ่านมาเห็นบ่อยมาก ใต้สะพาน ก็ดีนะครับ สำหรับรถเล็กๆไม่ต้อง ไปยูเทิร์น บางทีไกลมาก ครับผมปั่นมาเรื่อยๆครับประมาณเฉลี่ยน่าจะอยู่ที่สิบแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมง ยังไม่ได้ดูที เพราะบางทีมีเร็วมีช้า บางทีมีอยู่ยี่สิบกิโลเมตรบางทียี่สิบห้า ยี่สิบหก แล้วแต่ลมนะ ช่วงนาเกลือนี่ก็แรงมาก ลิงมาช่วงตรงนี้ก็ ลมพัดเข้าหาตัวตลอดฮะเข้าพัดเข้าหาหน้าตลอดเลยนะครับ ความเร็วก็ ไม่ได้เท่าไหร่ละ แล้วก็หยุดไปนานด้วยไปเดือนหนึ่งก็ รักษาอาการให้ดี <laughs> รถลงใต้ยังไม่ค่อยหนาแน่นนะช่วงนี้เพราะว่า น่าจะไปกันแต่เมื่อคืนแล้วน่าจะเยอะเมื่อวานตั้งแต่เมื่อคืนวานนะฮะ โกดังเก่าๆ โรงงานเก่าๆนะ ที่ปั่นอยู่ช่วงนี้ก็คือยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่ปั่น เรื่อยๆฮะเดี๋ยวก็ถึงแล้วไม่ไม่น่าเกิน ไม่น่าเกิน หกโมงสี่ห้าสี่ สี่โมง สี่สิบอะไรประมาณนี้ครับ ครับตอนนี้ก็มาถึงแมคโครเพชรบุรีนะ มาถึงตรงนี้ก็หนึ่งร้อยสิบเจ็ดกิโลเมตรกับสามสิบเจ็ดเมตร ก่อนจะถึงตัวเพชรบุรีอีกประมาณห้ากิโลเมตรนะเห็น เขาวังลิบๆตรงนู้นครับ แมคโคร กิจการต่างชาติ จงเจริญ โชห่วย จง ยังไงดี จงชนะมัน ครับมาถึงตรงนี้ก็เวลา สี่โมงเย็นกับสิบแปดนาทีครับ อีกห้ากิโลเมตรก็เพชรบุรีครับชะอำสี่สิบสี่กิโลเมตร พรุ่งนี้เราก็จะไปเส้นเข้าไปทางชะอำนะผ่าน เพื่อจะไปออกปราณบุรี ผมเราจะไม่น่าจะเข้าบายพาสนะ มันน่าจะบายพาส เส้นชะอำน่าจะดีกว่า พรุ่งนี้เห็นเขาว่าจะแวะที่อะไรนะ ที่มีแกะ ก่อนจะเข้าชะอำนะก่อนจะเลี้ยวเข้าชะอำ เขาพะเนินทุ่งเอกเก้าสิบเจ็ดกิโลเมตร ถ้าจะไปนะครับ ก็คือไปทาง แก่งกระจานนะครับ โครงการช่างหัวมันอีกห้าสิบเก้ากิโลเมตร ต้องขึ้นสะพานไปยูเทิร์นเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายเพื่อขึ้นสะพานไปยูเทิร์นเพื่อข้ามสะพานข้างหน้าที่เห็นนะครับ ช่วงนี้รถเยอะครับใกล้จะเข้า ตัวเมืองอยู่แล้วฮะ ตัวอำเภอเมืองแล้วครับ ทางนี้สามารถไปลัดจะไป อำเภอบ้านแหลมบ้านลาดนะครับแล้วกลับรถได้ครับยินดีต้อนรับสู่จังหวัดเพชรบุรี Welcome to เพชรบุรี มีพระรามราชนิเวศวัดพระพุทธสงฆ์เขาพะเนินทุ่งฮะเป็น เป็น background อ่าเป็นไฮไลท์ ให้ดูฮะตรงนี้ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรพอดีครับ ก่อนจะถึง ทางแยก ที่ตรงไป ไปเข้าเขาวังหรือจุดกลางเมืองของเมืองเพชรนะฮะ แล้วเลี้ยวขวาก็เราก็จะ ไปที่พักของเรา อ่า เลี้ยวขวาก็จะไป ไป ชะอำหัวหิน ปราณบุรี แล้วก็ประจวบคีรีขันธ์นะครับ ลงสู่ใต้นะ ครับช่วงที่เคยปั่นปั่นทริปประเพณีของ อ่าสวนทนสวนทนนะ มาถึงตรงนี้ก็ ต้องเร็วกว่านี้ฮะประมาณบ่ายสอง บ่ายสองนะฮะ ไม่งั้นก็คงจะถึงยากฮะเดี๋ยว รถพอดีไปยากก็เลย ประมาณบ่ายสองที่ไปถึงพักลงกินข้าวที่โรงเรียน ในเมืองเพชรนะฮะ ตอนนี้ก็เวลาสี่โมงกับยี่สิบเจ็ดนาที ผมคงจะไม่เข้าไปในเขาวังนะเพราะว่าจะเสียเวลาเดี๋ยว กลัวเขาจะรอที่ ที่ที่พักต้นตาลรีสอร์ทนะครับ มาทริปนี้ มา ปั่น ปั่น จักรยานให้น้องนะฮะ คิดค่าใช้จ่ายคนละพันห้าร้อยบาทนะถ้ามาสมาชิกนะถ้าไม่สมาชิกก็พันเจ็ดร้อยบาท ก็โอเคครับมีที่พัก ให้ดีฮะ มีอาหารบางมื้อ ครับ บางมื้อก็คกคจใครกินใครจ่ายนะครับ ก็คงพลุกพล่านนะช่วงนี้จะเข้าเมืองแล้วครับ จะถึงทางตัดด้วยฮะ รถก็เยอะเพราะว่าเป็นวันหยุด สามวัน ถือว่าหยุดยาวเหมือนกัน เที่ยวกันให้หนำใจนะครับ สังเกตธงนะครับพัดเข้าหาตัว แต่ก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ มาถึงนี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบหกกิโลเมตรนะจากทวัดจาก วงเวียนใหญ่นะครับ เพชรบุรีตรงเข้าไปหนึ่งกิโลเมตร ชำแล้วก็ประจวบ ครับสังเกตธงนะตี สะบัดผิวแบบ ธงแทบขาดนะ ครับก็มาถึงสามแยกเพชรผ่านไปแล้วครับ ที่ตรงไปที่ไปเข้าไปเขาวังเข้าไป ในตัวเมืองเพชรนี่เราจะผ่าน เขาเรียกว่าน่าจะเป็นเขาเรียกว่าบายพาสแล้วกันเพราะว่าไม่เข้าตัวเมืองไม่งั้นรถติดฮะถ้าไม่มีเส้นบายพาสนี้ แยกจากตัวเมืองไปนี่เป็น ถนนที่ออกมาจากเขาวังแล้วก็เพื่อจะขับเข้ากรุงเทพนะ นะเขาวังเห็นยอดนั้นนะ เป็นวังของรอห้านะครับ แล้วสะพานนี้ก็มาจากใต้นะครับถ้าเกิดเรา มากลับมาเที่ยวจาก ประจวบหรือทางใต้นะก็จะเข้าเขาวังก็ต้องเข้าทางเส้นนี้นะฮะ มาถึงตรงนี้ก็หนึ่งร้อยยี่สิบสองกิโลเมตรนะครับ เวลาสี่โมงกับสามสิบห้านาทีนะ อีกห้ากิโลเมตรก็จะถึงบิ๊กซี ซึ่งเป็น จุดที่เลยไปหน่อยเลยบิ๊กซีไปหน่อยจะเป็น ทางเข้าของ ต้นตาลรีสอร์ทนะ วันนี้ก็จะปิดทริปที่นั่นเพื่อจะพักผ่อน ครับ วัดเขาบันไดอิฐ เพชรบุรี ครับมา ปั่นจักรยานมาดีครับ สัมผัส สัมผัสอ่า บรรยากาศแท้ๆนะฮะ ถ้ามารถยนต์ก็คง ไม่มีโอกาสอะไรจะได้ดูมากมายนะครับ คงจะเข้าบายพาสนี่ดีกว่าไม่เข้าเส้นใน ไม่เข้าเส้นนอกนะอยู่เส้นในนี่แหละ ถ้ามีโอกาสนะครับ ถ้าได้แวะเขาวังก็จะถ่ายเก็บไว้ ให้ดูกันฮะ ร้อยยี่สิบสองกิโลกับห้าสิบแปดกิโลเมตรนะฮะ เดี๋ยวนี้เขาไม่มีแยกแล้วเมื่อก่อนรถติดมากเพราะว่า สี่แยกไฟแดง เดี๋ยวนี้เขาจะทำสะพานข้ามตลอดนะ ดีเขาสะดวกฮะ ไม่งั้นรถ มันเป็นสายเดียวฮะสายสีนี้ ไม่มี เส้นไหนที่จะ ลัดเลาะไปได้มากฮะ ไม่เหมือนทางเหนือทางอีสานมีเส้นที่จะ ลัดกันไปได้เยอะครับ พระนครคีรีเขาวัง ผ่านไปแล้ว ตอนนี้ครับอีกสะพานหนึ่งที่ ทำข้ามแยกครับ จะมีอย่างเงี้ยประมาณสองสามสะพานนะข้ามแยก แยกสักสามสามแยกได้ฮะ ที่ช่วง ช่วงมาสัก สองปีที่แล้วที่ยังไม่ได้ทำนะ แต่เป็นสะพานที่ไม่สูงนะเพราะว่า เขาจะขุดคล้ายๆอุโมงค์ลงไปนะก็เลย เป็นสะพานที่ไม่สูงเท่าไหร่ เขาก็เขาจะขุดดินลงไปด้วยก็เลย ลดความสูงไปได้ ครับเป็นแยกโรงพยาบาลเพชรรัตน์นะครับ